คนที่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นอย่างนี้มาก่อนไม่ต้องกังวล พระอรหันต์มาจากปุถุชนคนเลวนี่แหละ ซึ่งพระเจ้าบอกทุกคนเลยในโลกเนี่ยทั้งเทวดาอะไรเนี่ย เคยเป็นฆาตกรมาแล้วทั้งหมด เคย ฆ่าคนมาแล้ว พระเจ้าบอกพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน แล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ บ่อยครั้งจนเลือดที่ไหลออกจากคอเธอ น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย น้ำในมหาสมุทรมากกว่าเลือดที่ไหลออกจากคอเก็บสะสมชาติที่เราเป็นโจรเนี่ยแล้วถูกจับได้แล้วถูกฆ่าตัดคอเนี่ย โอ้โห สังสารวัฏนี่ยาวไกล พระเจ้าบอกทุกคนเคยเกิดเป็นโจรปล้นชาวบ้านแล้วถูกเขาจับได้ นำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอสมัยเป็นโจรปล้นชาวบ้าน น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย ไล่ไปเรื่องการผิดศีลห้าทีละก้อนเลย อย่างเงี้ย นั้นพวกเรา มีดีมีเลว ทั้งสองก้อน เรียกอกุศลมูลและกุศลมูล ตลอดสังสารวัฏ ดีเลวใน100 ปีที่เราทำชาติเนี้ย แค่เศษเสี้ยว ส่งผลอะไรไม่ได้มาก เว้นแต่เป็นดีเลวที่เป็นกรรมหนัก เช่นถ้าทำเลวอนันตริยกรรมอันเนี้ย กุศลมูลล้ม ไปรับตรงนี้ก่อน แต่ถ้าทำกรรมดีที่ เป็นคุณธรรมอริยบุคคล อกุศลมูลล้ม ปณิพานก่อน อย่างนี้ นั้นมันอยู่ที่น้ำหนักด้วยดีเลวเนี่ย พระเจ้าจะเป็นคน เปรียบเทียบน้ำหนักให้ทั้งหมด ดังนั้นอยู่ที่เราเนี่ยมีสุตตะเลือกไหม นั้นเราต้องเลือก และเราจริงๆไม่ต้องกังวลเลยเรื่องพวกนี้ พระพุทธเจ้าก็เป็น พระเจ้าเป็นพระองค์จึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหูปริวัตตังแปลว่าเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วแสดงว่าจิตพระเจ้าก็ฟุ้ง แต่ท่านไม่ไปเป็นจิตซะเองไง เพราะท่านเป็นคนที่ดูจิต และจิตไม่ใช่ของเรา นั้นถ้าโยมเปลี่ยนมุมเป็นปัญญาพลิกนิดเดียว ว่าเฮ้ยจิตไม่ใช่ของเรามันฟุ้งก็ฟุ้งสิมันอกุศลก็อกุศลเราไม่ได้คิด แต่เพราะกรรมในอดีตมันทำให้เราเป็นอย่างนั้น เราก็ปล่อยวางแล้วเราก็กลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่เราทำได้แต่ตรงนั้นคือสิ่งที่เรา ไม่ใช่เรามันทำไง เพราะเรากำลังปฏิเสธว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรา นั้นจริงๆไม่มีใครทำกรรมไม่มีใครรับกรรม กรรมมีเพราะเรายึด ถ้าเราไม่ยึดกรรมไม่มี